ตอนเที่ยงสดใส
ตอน
ส่วนตอนเย็นเหรอ
ตอน
ยังก็จะฆ่ากันตาย
แต่
อืม อร่อยไหม ฆ่าสิ <laughs>
นี่เหมือนบวมเลยอะ
อร่อยไหมคะใบข้าว ฮัลโหลใบข้าวแซ่บบ่ อีหลาแซ่บบ่
หัว
ใช่ไหมเนี่ยลึกคนเดียวไป8 เม็ดแล้วอ่ะเขาอ่ะเม็ดที่สองยังไม่หมดเลยอ่ะ
หนูก็แค่จะหมดนิดหน่อยสองรอบเลย
ไม่ใช่หมดไป8 เม็ดแล้ว
ตลอดเลย
<laughs> เดียวยังไม่หมดเลยเห็นไหมใบข้าวอ่ะ
หนูอยากเป็นเด็กๆหนูเป็นตัวอ้วนๆเลยอันนี้แกะให้หน่อยค่ะ
<laughs> วานไปถุยน้ำลายใส่พี่ทำไมอ่ะเพราะอะไรลูก
เพราะว่าหนูไม่มาไม่โดนเขาบนท้องฟ้าไม่ลงมาไม่ลงมาโดนที่พื้นกันล่างอ่ะ เพราะเขายังหนูยังไม่โดนเขาบนนู่นสุดๆก็ไม่ลงมาที่พื้นอ่ะ
เหรอคะ สรุปแล้วป้าไม่เข้าใจเลย
หนูแค่
<laughs> เปล่า เขาแกล้งหนูไหม
เขา โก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 คุกกี้บอกว่าอย่าเนี่ยไม้เขาหนูก็เลยอย่างเงี้ย
เหรอคะ
เอาไม่ได้ทำอะไร ผมไม่เป็นไร ก็คือไป เฮ้ยไปอย่างนี้ ไปจริงเหรอ
ไม่เข้า อ่ะร้องเพลงกันพี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาย
มาตาหลีรับเพลงค่ะ แม่เสือสาว
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนละทวยยามเธอยิ้ม เอาร้องต่อ เสน่ห์แรง
แม่
หน้า
โกโกวาโกชิพิยสมิดาโกโกวาโกชิพิสมิดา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 โกโกวาโกชิสมิดา
<laughs>
เหมือนกงขี้
เหมือนน่ารักเหมือนใครเหมือนเลี่ยงๆเหรอ
ไอ้เต้บอกว่าเฮ้ยนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ปังบอกหนูว่ารองเท้า
อืม เอาร้องโกโกวาให้น้องไปเข้าฟังหน่อยโก
โกโกวาจะโกโกวาจะละอาเทนใช่ไหมฮะ ไม่ ลงรัก
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี เนี่ย
ข้างมีคนใจ เธอต้องมาบ้าน ข้างอะไรของเราบันฉันจะมีทางหัวใจถ้าจะทำแบบนี้ฉันก็มีอะไรของวาง
ที่โรงเรียนสอนเหรอคะ
ไออม
อืม
ฉลางฉลาง
<laughs> มีหัวรอยมีหัวขวัญน้องพ่อมา <laughs> อ้าว จุ่มแล้วก็ดูดด้วยแซ่บ
นี่ไงดูสิ
โอเค ไปข้าว
กูเข้าไปแล้ว
สนุกไหม
มันแค่เลือดท่าว่าง
No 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 แย่งพี่แบบนั้นไม่ได้
ประเทศเลือดท่าเลือดเลื่อนใจสิทาเป็นตะชาลายทาทาทาตะวังมาหา ตะวังยังไม่เข้าไปหาดูน้อง
เอ๊ะ ไปข้าว มาฟังพี่นึง
กูจะมาอยู่เพื่อไปซื้อห้าง
โอเค
เฮ้
จุ๊บยัง จุ๊บยัง อ้าว อ้าว จุ๊บยังเร็วๆ จุ๊บมองนะ ปึ้ง
อีชาอีชา
เอิญมูมาขี่คอแม่เลยเนี่ย โอ้ตายแล้วชีวิตตัดภาพมาที่ฉัน เอ้ยคือว่าไปเล่นน้ำเอ้ย โอ้ย
บิยาบัสเฮรถเฮรถ
ดึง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 